นี่อันนี้คือแฟนของคุณเอเอนะครับเยเป็ดเยเป็ด วิจิตรเกรียงขวานะครับ นี่ก็คือคนที่เธอควรจะรู้จักเป็นอย่างยิ่งนะฮะเธอเป็นไงดีใจไหมฮะที่ วันนี้คิดว่าคุณเอเอทำผลงานเป็นไงบ้าง
โอ้ตอบก่อนคืน ตอบ
คิดว่าคุณเอเอทำผลงานเป็นไงบ้างครับ
ดีมากดีมากค่ะ เก่งดีที่สุดภูมิใจ
ผมเรียกว่าเป็นคุณสามีได้เลยได้ไหมเพราะเราแต่งงานกันแล้วภูมิใจในตัวคุณสามีมากมายขนาดไหน
ภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจที่สุดเลย
แล้วก็มีส่วนในการผลักดันคุณสามีอะไรยังไงสำหรับการประกวดนี้บ้างคะ
support เอทุกทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโหวตการดูแลเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกอย่างก็คือ support เต็มที่
นะครับแล้วก็คือรู้ไหมครับว่าเจ้าของช่องเนี่ย The Smile Duck เนี่ยเขาชอบคุณเอเอมากเขาเชียร์คุณเอเอมากเห็นไหมเขารู้
รู้ค่ะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ดักหนูรู้มากหนูดีใจมากเลยที่พี่ดักสนับสนุนเอ แล้วก็ เคาะให้เอได้มงหนูก็ติดตามพี่มาตั้งแต่นั้นเลย
รู้ไหมเขาขอ IG
รู้ไหม แล้วรู้ไหมว่าเขา
ใช่แล้วหนูก็ดูนะในมีมที่แบบคีนิโมโตะอะไรอะไร
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะอะไรมีมนั้นเลย
ถามตรงๆไม่หวงเหรอ
ไม่ห่วงค่ะ
ยายเป็ดมันคิดจริงนะ
เว้นให้พี่เป็ด ให้พี่เป็ดคนเดียวเลย
ยายเป็ดมันอย่ามันยายเป็ดมันอย่ามันยายเป็ดมันอย่ามัน
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
โอเค
ขอบพี่เป็ดด้วยนะคะ
พี่เป็ดเมนมาอยู่ฮะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับผมแซวเล่นนะ โอเค
เดี๋ยวจะไปบอกให้ยายเป็ดหยุด
รู้แล้วนะยายเป็ดรู้แล้วนะ
กูรักของกูมาเป็นปีๆ
ให้พี่เป็ดคนเดียวเลย ให้พี่เป็ดคนเดียวเลย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。